มาเยือนไม่ผิดหวัง มีที่อำเภอสองดาว
ที่อยากให้แขกที่มาเยี่ยม
ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
วัดถ้ำม่วงนี้ สกลนครร่วมกับจังหวัด
ประมาณนะครับ
ที่หลวงปู่
พันบาทนะในส่วนของกิจกรรม
จะเป็นสังเวียนร่วมกับจังหวัด องค์เทศบาลเมือง
ต่างๆเพื่อที่จะร่วม
จังหวัดจัดขึ้น
วันนี้นะครับแล้วก็ในครับที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือ กิจกรรมต่างๆที่ทาง คณะสื่อมวลชนนะครับจะได้ไป เผยแพร่
แต่การก่อให้เกิดให้มีการก่อสร้าง
พันบาทนะครับ
กุสินารายนคร
คมน้อย คมน้อยกับแม่น